คุณคิดว่าทักษะอะไร ที่ CEO หรือเจ้าของธุรกิจทุกคนมองหาครับ ในคลิปนี้เราจะได้ค้นพบมันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ 1 คุณสมบัติที่ผมเชื่อว่าเจ้าของธุรกิจทุกคนมองหาในทีมงานของเขานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าโหต้องเป็นคนที่ IQ เก่งๆ เราต้องมี GPA สูงๆ ต้องมี resume ที่แบบอัดแน่นด้วย activity กิจกรรมมากมาย ผมจะบอกว่าส่วนตัวแล้วเวลาผมเลือกคน ทุกอย่างนั้นไม่มีความสำคัญกับผมเลยครับ สิ่งที่สำคัญคืออันแรกที่สุดเลยครับ ก็คือเป็นคนที่มี growth mindset หรือความคิดที่ตัวเอง หรือความเชื่อหรือความคิดที่ตัวเองนั้นสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ growth mindset นั่นคืออะไรครับ growth mindset คือความคิดที่ว่าเมื่อวานฉันทำอะไรผิด เมื่อวานฉันเรียนรู้อะไรได้บ้าง วันนี้ฉันสามารถที่จะปรับปรุงตัวฉันเองได้ยังไง ผมในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ผมมองหาทีมงาน และคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนา พยายามที่จะเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ พร้อมที่จะรับผิด พอรู้ว่าเราผิด เราก็พร้อมที่จะแก้ไข รู้ว่าเรามีตรงไหนที่เราบกพร่อง เราก็ปรับปรุงมัน ผมเองก็เป็นแบบนั้นนะครับ จากการที่เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ แล้วก็สร้างธุรกิจอีก 3-4 อัน ถึงทุกวันนี้เนี่ยผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะเป็นคนแบบนี้ แต่มันเริ่มจากการที่ว่าผมเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ผมอยู่ในพื้นที่ที่ถ้าผมไม่ทำคือจะไม่มีใครสอนผม ดังนั้นผมก็ต้องไขว่คว้าเรียนรู้ โดนลูกค้าด่าขาดทุนนะครับเสียตังค์นะครับไปมากมายจนมาถึงทุกวันนี้ได้ และถึงทุกวันนี้ผมก็ยังเรียนรู้และก็พัฒนาอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกันนะครับ นั่นแหละครับคือหนึ่งอย่างที่ทุกๆคนสามารถจะทำได้เลยทันที ก็คือปรับมุมมองให้เป็นมุมมองแห่ง growth mindset มีความคิดแนว growth mindset หรือความคิดที่ว่าความฉลาดความสามารถของเรานั้นฝึกฝนได้เนี่ยแหละครับคือเคล็ดลับที่อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ หากเป็นประโยชน์ฝากกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับขอบคุณทุกคนมาก แล้วหากมีอะไรให้ผมปรับปรุงก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับ เราอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามพวกเราแล้วเจอกันครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ